สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง ก็เนื่องจากว่าประเทศไทยของเราอ่ะได้นายกคนใหม่นะ คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะเขาได้เป็นนายกนะ ก็ส่วนตัวไม่ได้มีอะไรมากหรอก แค่อยากจะรู้ว่ามันมีผลกระทบในเรื่องการลงทุนยังไง สำหรับอุ๊งอิ๊งมันจะทำให้หุ้นขึ้นหรือหุ้นลงหรือยังไงอะไรเงี้ย ทรัพย์สินไหนบ้างที่ได้ประโยชน์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นที่ผลกระทบโดยตรงน่าจะเป็นหุ้นไทยนะ หุ้นไทยมันจะขึ้นหรือลงอ่ะ อันเนี้ย ก็คือต้องดูว่า แต่ส่วนตัวคิดว่าเขาเป็นมาเป็นอ่ะ หุ้นมีโอกาสขึ้นนะมากกว่าลงนะ เพราะว่า พ่อเขาอ่ะก็คงไม่ ต้องทำให้เศรษฐกิจมันดีอ่ะ คงจะต้องอัดฉีดไอตุ้มอัดเยอะๆอ่ะช่วงเนี้ยแล้วคิดว่า อัดเยอะเสร็จใช่ไหมเศรษฐกิจมันดีอะไรเงี้ยมันคงจะไปยุบสภาอะไรเงี้ยตอนช่วงดีๆแล้วก็ไปเลือกตั้งใหม่อ่ะคิดว่าอย่างนี้นะคิดว่ามันอาจจะทำให้เศรษฐกิจมันดีอ่ะอาจจะไม่ได้ดีถาวรหรอก แค่ดีให้ชั่วคราวช่วงปาดหน้าแล้วก็ทำให้หุ้นขึ้นอะไรเงี้ยคิดว่าอย่างนี้นะ เนี่ย digital wallet จะมีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าไม่มีก็ไม่น่ากังวลนะเพราะว่าเขาคงต้องเอาโครงการอื่นมาทดแทนน่ะซึ่งโครงการอื่นที่มาทดแทนก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ไม่แย่กระตุ้น GDP อ่ะ หนักๆเลยอ่ะ ก่อนเลือกตั้งอ่ะก่อนจะยุบสภาต้องรีบทำก่อนเลย ไม่จำเป็นต้อง digital wallet ก็ได้นะอาจจะเป็นโครงการอื่น แล้วกองทุนวายุภักษ์อ่ะจะยุบไหมดูแล้วเหมือนจะไม่ยุบนะจะเลือกเดินต่อนะโครงการเนี้ย ซึ่งมันก็ดีนะส่วนตัวก็จะทำให้หุ้นขึ้นคือส่วนตัวคิดว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะมาถึงอ่ะ คงจะต้องอัดฉีดเยอะอ่ะเพราะว่าลูกสาวอ่ะเขามาเป็นทั้งทีอ่ะคงต้องทุ่มสุดตัว <laughs> เอาภาษีมาทุ่มอ่ะ กู้มาทุ่มหรือยังไงก็แล้วแต่กู้ทุ่มเพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าแล้วก็คนมีกินมีใช้อ่ะเพราะคนเห็นว่ามีกินมีใช้ใช่ไหมคนก็อาจจะมาเลือกเขาใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิด ปล่อยไว้อย่างเงี้ย คนที่เลือกเขาก็จะน้อยลงนะ ก็อาจจะได้คะแนนเสียงน้อยลงกว่าเดิม อะไรเงี้ยก็คิดว่า ประเด็นของอุ๊งอิ๊งก็น่าจะทำให้หุ้นขึ้นมากกว่าหุ้นลงนะ ที่คิดไว้อย่างนี้ ก็ไม่รู้ยังไงนะแต่ว่าคิดว่า พอมันดีปุ๊บเดี๋ยวก็น่าจะมียุบสภาก่อนที่จะหมดครบวาระคิดว่านะ เพราะว่า มาขนาดนี้แล้วก็คงไม่ไปยุบตอนที่ ตัวเองเป็นขาลงหรอกต้องยุบตอนที่ตัวเองเป็นขาขึ้น คะแนนนิยมกำลังดีอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งที่ได้ประโยชน์ก็คือหุ้นไทยโดยตรงนะ สำหรับทองสำหรับบิตคอยน์ไม่ได้มีผลอะไรนะไม่ค่อยมีผลอะไรเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับไทย แค่นี้แหละบอกไปแค่นี้ตัดคลิป